ครับสวัสดีครับท่าน ผู้ฟังผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกัน ตามภาษาของคนเลี้ยงหมูนะครับ กับช่องเล็กๆเราจะมาพูดคุยถึง เรื่องราคาหมูเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็กำลังเป็นกระแสว่าจะ ลงอีกนานไหมหรือหยุดหรือยังนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาคั่นเวลา ด้วยการ ตอบคำถามเกี่ยวกับ อนุบาลหมูนะฮะอย่างเช่นหมูเล็กๆที่ผมอนุบาลอยู่ที่ผ่านมานั่นนะ ผมก็จะอนุบาลอยู่ประมาณ15วันนะฮะ ที่จะเอาแม่เขาลงแล้วก็จะอนุบาลไว้ข้างบน ครับ แต่ก็ต้องดูว่า แท่นคลอดพอไหมแค่นั้นแหละนะครับถึงจะเอามาลงคอกเล็กอย่างรุ่นเล็กๆนี้นะครับ ผลดีของมันมันก็คือทำความสะอาดง่ายนะครับ นะ ทำความสะอาดง่าย ให้วัคซีนตัวสุดท้ายผมถึงจะเอาลง แล้วก็ หลังจากก่อนเอาลงเนี่ยผมจะให้เซอร์โครนะแล้วก็จะเอา ลงที่คอกที่เรามันก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อไขละมันครับนะในการที่จะ อนุบาลนะครับ อ้าวลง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  นี่ก็ได้เดือนกว่าๆนะครับที่เอาลงมา อนุบาลนะครับ3ตัวส่วนหน้าดูเลย คอกก็คอกเล็กๆเตี้ยๆนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าหมูแข็งแรงนะฮะ นั่นคือคำถามที่ท่านถามมาว่าเอ๊ะทำไมต้องเอาไว้ข้างบน ทำไมไม่เอาลงมา อนุบาลข้างล่างเลย นี่คือเหตุผลนะครับนั่นก็คือเหตุผลที่ผมได้ลงมา ครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ ราคานะครับ ว่าจะยัง ลงไปเรื่อยๆหรือเปล่าหรือไม่ สำหรับหมูเป็นหน้าฟาร์ม อันนี้ไม่มีใครฟันธงได้นะครับไม่มีใครฟันธงได้ว่าจะลงหรือไม่ลง หรือจะยืน ลงพอหรือยังอันนี้ เข้าใจว่าไม่มีใครตอบได้หรอก ถ้าท่านเป็น FC หรือว่าใครที่เข้ามาดูผมนานๆหรือเก่าๆเนี่ยอาจจะไปเจอคลิป ที่ก่อนที่หมูจะลงเนี่ยผมเคยพูดไว้นะ ว่าอาจจะลงประมาณนั้นประมาณนี้นะฮะ คือได้ข่าวแว่วๆมา ตอนนั้นมันประกาศอยู่ที่ 88 ใช่ไหมครับ ผมบอกว่าได้บอกว่าจะลงก็ประมาณ 10 กว่าบาท 2-3 บาท ตอนนี้ก็ยังลงไม่ถึง 12-13 บาท ก็เพิ่งได้ลงมาแค่ 8 บาท บางภาคก็ 12 ก็ประมาณนั้น แต่ช่วงนี้ราคาขายจริงก็มีหลายท่านนะบ่นมา บางที่จะต่ำกว่า 70 ก็ซ้ำนะครับ อันนี้ก็ว่ากันไม่ได้นะครับ ตราบใดที่ไม่มีอำนาจในการต่อรองนะฮะ ก็อาจจะถูกกดราคาบ้างนะครับ แต่ก็น่าเห็นใจนะครับ ผมว่าราคานี้ก็ดีอยู่แล้วนะฮะ ราคานี้ก็ดีอยู่แล้ว เพราะอะไรหรือครับ เพราะว่ามันก็ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ไม่แพงจนเกินไป ไม่ถูกจนเกินไปนะครับ ก็วิ่งอยู่ประมาณนี้ก็โอเคนะฮะ แต่เท่าที่ผมสังเกต เท่าที่ผมดูแล้วก็ติดตามข่าวสารนะฮะ ผมว่าช่วงนี้หมูก็เริ่มที่จะระบายออกใกล้จะหมดแล้วนะครับนะ แต่ของรายย่อยเนี่ยมันก็น่าจะหมด แต่สำหรับผม ผมก็จะมีขายทุกเดือนนะฮะ สำหรับคอกเราของผม ก็จะมีเกือบทุกรุ่นนะฮะ เดือนละชุด ถ้าพีคๆ นะครับ ก็จะได้ขายเดือนละสองชุด ก็นานๆ ที อาจจะโดนราคาที่ต่ำบ้าง แพงบ้าง นั่นก็คือวิถีของคนเลี้ยงหมูนะครับ อย่างชุดนี้นะครับ หลายคลิปที่ผ่านมา ผมก็บอกว่าเหลือคิวอยู่อีก 60 วัน แต่ก็ดูท่าทางว่าจะไม่ถึง 60 แล้วแหละครับ นะ น่าจะได้ลัดคิว เพราะว่าหมูเริ่มจะหมด น่าจะอีก 10 วัน ไม่เกิน แต่ก็ต้องดูก่อนว่า อีกเจ้านั้นจะยอมปล่อยหรือเปล่า เพราะว่าหมูรุ่นเดียวกันนะครับ ถ้าไม่ปล่อยผมก็ต้องปล่อย เพราะว่าต้องรักษาขาไว้นะ ต้องให้โรงชำแหละเขาได้หมูนะ นี่ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ในการเลี้ยงหมู คือเราจะต้องหาหมูให้โรงชำแหละที่เราดีลไว้นั้น ให้เขาได้หมูตลอดนะครับ แต่ส่วนมากนะครับ ถ้าเลี้ยงแบบบ้านๆ จริงๆ ไม่มีกลุ่ม ไม่มีการดีลกันไว้เนี่ย มันก็อาจจะโดนกดราคานะครับ นั่นก็คือเหตุผล แต่อะไรก็ไม่เท่ากับโดนมิจฉาชีพหลอกหรอกครับนะ ก็ระมัดระวังกันโดยเฉพาะ คนแก่อย่างเราๆเนี่ยนะ อยู่ตามท้องทุ่งท้องไร่ลูกหลานไม่อยู่เนี่ย หน้าใหม่ๆมาพ่อค้าหมูทั้ง อื่นมา ก็อย่าขายเลยครับ รอลูกรอหลานมาดูดีกว่า แต่สำหรับผมผมก็จะเลี้ยงเป็นกลุ่มนะฮะ เลี้ยงเป็นกลุ่มใน ญาติพี่น้องเนี่ยแหละครับ ของลูกของหลานของพี่ของน้อง ถึงมีหมูส่งอยู่ตลอดนะครับ ทุกอาทิตย์นะครับเพราะว่า โรงชำแหละเขาจะมาทุกอาทิตย์ นี่ครับ นี่หมูรุ่นนี้ผมหย่านมตอนอายุแค่23วันนะครับนี่ก็ ป่าเข้ามาหลายวันแล้วแหละครับ นี่ก็ยังไม่ถึงเดือนนะครับ อายุตั้งแต่แรกเกิดแรกคลอดยังไม่ถึงเดือนผมก็จะอนุบาลไว้อย่างนี้ก่อนนะครับพอดีช่วงนี้มัน ยังมี กรงคลอดหรือว่าแท่นคลอดยังว่าง ยังไม่จำเป็นจะต้องเอาลงไว ก็กล่าวว่า15วัน ถึงจะเอาลงนะครับ หรือไม่ก็ประมาณปลายเดือนถึงจะเอาลงมาขุนนะครับ ก็เขากินให้เต็มที่ นี่ก็เตรียมคลอดไว้อยู่2ตัวนะ2แม่ ก็อย่างนี้แหละครับถ้าอยากจะมีขายให้ได้ราคา เลี้ยงเยอะเข้าไว้เลี้ยงให้ได้ขายทุกเดือนยังไงก็ได้นะฮะ ไม่ว่าจะถูกจะแพงได้ขายหมดนะครับมันจะเป็นการเอาไปเฉลี่ยกัน แล้วเราจะไม่ขาดทุน ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ารับฟังรับชม ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับผม